สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในช่วงค่ำๆ เด้อพี่น้อง ฝนตกใหม่ฟ้าใหม่พี่น้องมื้อนี้ ทั้งอยุธยานี่ก็บ่มีอึ่งพี่น้อง ก็สิไต่เขียดนี่แหละครับ มื้อนี้เขียดคักอีหลีครับพี่น้อง แนวตกก็เป็นขวดน้ำนะครับ ปาดเอา เมื่อคืนนี่บ่มาตรฐานพี่น้อง ตัวงุ้มเนาะครับ บ่ค่อยเข้า แต่เฮ็ดใหม่มื้อนี้ โอ้ เข้าดีจัง สอนบ้านเพิ่นเนาะพี่น้อง ที่มีเขียดเนาะ โอ้ย ที่มีอึ่งเนาะครับเนาะ เพิ่นได้กินอึ่ง เสียงกบพี่น้อง เสียงกบ เดี๋ยววนไปทางนั้นครับ ว้า พี่น้อง เสียงกบ อย่างงามเลย กบหนุ่มครับเลย เดี๋ยวไต่เขียดก่อนพี่น้อง ไต่เขียดไปปิ้งกันครับ เขียดกะตัวกำลังงามครับพี่น้อง อุ้ย เพียพี่น้องเพีย เขียด บ่ต้องห่วงเลยครับเนี่ย ไต่เบิดคืนก็ได้ครับเนี่ย ใจเย็นๆ ครับ เก็บทุกช็อตเลยครับพี่น้อง เก็บทุกช็อตเลยครับ ใจเย็นๆ เลยครับ ต้องรีบบ่ได้ครับ เดี๋ยวมันตื่น อุ้ย ตัวนี้แม่พี่น้องอ้วนจังเลย ตัวนี้อ้วนแฮง
อ้าย ยอที่เจ้ามีบ่เดี๋ยวนี้
ยอที่อยู่ห้องพุ้นแหล้ว โอ้ ปลามันตื่นน้ำไหมพี่น้อง โอ้ ได้ฮอดกบอ่ะ ฮะ เอาไปใส่ เอาไปพุ้นเปียง
ข่อยสิออกไปเอาทางพี้ ฮะ ข่อยยังเห็นตาอยู่ ข่อยพ้อตัวหนึ่งอยู่นี่ ใหญ่เติบเด้อ ข่อยก็เลยมานี่ซะนี่เด้อ
เอา เอา เอาใส่เอา
วันนี้ปลาเข็งเจ้าเฮ็ดจั่งใดเจ้าสิไปเอาได้
ปลาเข็งได
มีแต่แม่เฮาหยังเนี่ย
เลยล่ะ
เนี่ย มาเนี่ย สิมาบอก
เดี๋ยวๆ ไปเรื่อย ไปเรื่อย
โอ้ย อ้ายนี่แม่ ยายคิดมันยกหม้อนี่แม่ อ้ายนี่แม่ เนี่ยไปฮับบ่เราในหน้านี่ เนี่ย เนี่ย
โอ้ย โอ้ย ปลาเขาบ่อเนาะ
เออ
จังๆ เลย
เนี่ย ไปฮับบ่เรามายกเอาโลดเนี่ย ปลา ซ้ำสิเฮ็ดปลาน้อยเนี่ย ต้มปลาน้อยเนี่ย เดี๋ยวเบิ่งดูน่ะ ปวด มีแต่อันเดียว
พูดน่ะ มีแต่แนวเดียวเลยเนาะ
เออ
ยกขึ้นนี่เต็มเบิดเนี่ยปลาซิว
บ่ว่าแล้ว เดี๋ยวมันมาเบิ่งปลาเข็ง
ไปเบิ่งกบก่อน เดี๋ยวเฮาอีไต่เขียดก่อน
นี่เนี่ย อยู่บังนี้ได้เนี่ย
เออ เออ
น้ำขึ้นให้หน้านี่
โอเค โอเค เดี๋ยวไต่เขียดก่อน โอ้ เขียดพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ตาเขียดครับ ป่ะ ตาเขียด เดี๋ยวปล่อยวางก่อนพี่น้อง วางก่อนครับ วางก่อนครับ ตัวนี้มันอ่อนแล้ว เดี๋ยวพี่น้องเต้น ดังๆ เลยครับ โอ้ย เสียงกบฮ้องอย่างแท้มื้อนี้ หลุด โอ้ย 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 เหี่ยวเบิดพี่น้องเอ้ย ไปครับ เริ่มใหม่บัดนี้ มีแต่เขียดอ้อยต้อยเลยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ เต้นมาแล้วครับเนี่ย ตัวใดบ่เห็นก็ปล่อยครับพี่น้อง ค่อยกลับมาใหม่ จ้ะ พี่น้องมีแต่เขียดเด้อเนี่ย มื้อนี้ฝนตกแฮงครับพี่น้อง ทุกที่ก็ได้กินอึ่งกินเขียดครับผม แต่ว่าอยุธยาก็กินเขียดครับ อยู่ตัวงามเด้อพี่น้องเอ้ย เขียดอะ โอ้ แข็งแรงดีพี่น้อง เต้นดีจังเลย นี่ก็เป็นเสียงงานบวชเด้อพี่น้อง ที่เข้ามาในวิดีโอแล้วครับเด้อ เสียงงานบวชเพิ่น โอ้ย พี่น้อง อยากให้พี่น้องได้เบิ่งเลยเนาะ พุ้นน่ะ ตาเขียดครับ แต่ว่าตัวบ่ใหญ่พี่น้อง เรียกเอาแต่ตัวใหญ่ เดี๋ยว ตัวบ่ใหญ่เดี๋ยว เต้นอยู่เลยพี่น้อง โอ้ย ยุงก็กัดพยุงมัน พี่น้อง ตัวเงี้ยเลย โอ้ พี่น้อง ขวดหลุดครับพี่น้อง โทษทีครับผม โอ้ พี่น้อง เสียงกบทั้งพุ้นครับ เขียดพี่น้อง โพดโพเลย ตาเหลี่ยมยาบๆ อยู่ครับ มันหลายโพดครับ แต่เกี่ยวตัวดีๆ โอ้ย เสียงกบพี่น้องนี่นะ ไปพี่น้องคน โอ้ย ครับ มีตัวงี้จ้ะ ยุงก็โพดโพพี่น้อง ยุง ยุงครับ ยุงหลายแฮง โอ้ย เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวออกไงครับเนี่ย กุ้งหัวโหน่งเลยพี่น้อง บ่ดิ้นบ่ติงเลย เอาแต่ตัวใหญ่ครับ โอ้ โอ้ แม่นกบวะ คุณพี่น้อง กบตัวหนึ่ง ส่องแต่เขียด บ่ได้เบิ่งกบเลย โอ้ เนี่ยกบตัวหนึ่ง โอ้ย ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วครับ กบตัวหนึ่งครับ เนี่ย ตกไปนี่นะ โอ้ โทษเด้อพี่น้อง สั่นไปอันใดก็ได้ ยุงมันกัดครับ โพดโพเลยพี่น้อง เขียด ปลาก็ยังบ่ได้กินเบ็ดเลยครับ ปลาก็ได้ ยังบ่ได้ยามเลย นี่เว้าตามความเป็นจริงนะพี่น้อง ทางบ้านบ่ค่อยหลายเด้อพี่น้อง ทางบ้านเขยหล่มสักอะเนาะ เขียด แต่ว่าอยู่นี่ หากินได้ทุกยามครับ แม้กระทั่งหน้าร้อนก็ได้กินครับ นี่เบ็ดอะพี่น้องบ่กินเลย ปลาในน้ำเงียบ อ้าว เมื่อกี้เห็นตัวหนึ่งอยู่นี่ ไปไสน้อกบบัดนี้ บางตัวก็แคะครับผม บางตัวก็แคะ ตัวใดบ่แคะก็ตัวนั้นครับพี่น้อง ปั๊บ ตัวนี้ ขออนุญาตเทก่อนเด้อพี่น้อง มาที่นี่ อย่าเทนะครับ ยุงจังพี่น้องเอ้ย เท่านั้นเองยุงอ่ะ ลุยต่ออีกยกหนึ่งครับผม บรรจงปานใดก็บ่เข้าครับผม เขียดพี่น้อง ตัวใดแคะก็บ่เอาครับ เนี่ย เสียงกบพี่น้อง ไฟก็เป็นไฟ บ่แม่นไฟจับเขียดเด้อพี่น้อง ไฟไต้อยู่เนี่ย มันบ่แดงครับ แจ่มโพด โอ้ แคะจังตัวนี้เนี่ย บ่เหลือพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวตัวไงบ่ทันเด้อพี่น้องเอ้ย ยังลี้ในป่าอยู่ เดี๋ยวก็ออกมา โอ้ย พี่น้องเอ้ย ตาเขียดเนาะ เดี๋ยว แบบนี้ไต้เบิดคืนก็ได้ครับ อุ้ย เห็นไฟแล้วเต้น พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ น่ะ บ่เหลือครับผม บ่เหลือ เพลงก็ม่วนม่วนครับ แต่ว่าคะน้านี่มีตัวใหญ่ครับพี่น้อง ตัวใหญ่เลยครับนี่ ไปเรื่อยครับ ใจเย็นๆ ดีบ่ดีได้ฮอดกบพุ้นน่ะ โอ้ย ตาเขียด ขอให้เข้าเถอะพี่น้อง บ่พลาดเลยครับเนี่ย เข้าในกระโบก คลิปนี้ก็หาอยู่หากินคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ของเขยหล่มสักก็หากินเป็นฤดูพี่น้อง เป็นช่วงๆ ครับผม ตัวบักใหญ่ครับเนี่ย พี่น้อง บักใหญ่เลย เกิ่งเจิงอยู่เลย โอ้ย เปีย บักใหญ่พี่น้อง ปึ๊บ บ่เข้า นะ บ่เข้าซ้ำตัวนี้ ตัดสินใจได้ถูกต้องพี่น้อง หยุดนิ่งเลย เมื่อหยุดนิ่งก็รอดครับ ช่วงจังหวะที่เรายกขึ้น เออ อยู่ไหน เออ โอ้โห เขียด โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง ถือว่าได้หลายแล้วครับเนี่ย สองสามโบก ทางพุ้นว่าปลาค่อใหญ่ซั่นพี่น้อง ไปเบิ่งกันครับ นี่ล่ะ เอาจับไว้ก่อน จับไว้ก่อน มานี่ มานี่ แม่นหยังกับปลาหยัง เนี่ย เอาบ่ได้มาเนาะ
ตัวผู้ มันมีตัวหนึ่งใหญ่ ตัวหนึ่งน้อย
เด้น่ะ เด้น่ะ น่ะ ตัวมันน่ะ ว้า เสียงกบไหม ฮะ แม่นบ่ โอ้ย ออกหมดแล้ว โอ้ย ออกหมดแล้วพี่น้องเพี่ย ครับ ออกแล้วครับ ออกแล้ว ตั้งลำก่อนครับ โอ้ย อันนี้เป็นหยังนะ กบที่นี่ ว้า เสียงกบฮ้องพี่น้อง ฮะ อุ้ย โอ้ ฝีมือ ฝีมือขนาดพี่น้องเลย แทงดันกระบาลเลยครับเนี่ย โอ้ย ออกอีกแล้ว บ่ทับกันบ่ เขียดไหม ปลาไหม นี่ก็ปลาถืกแทงพี่น้อง ปลาถืกแทง ปลาขึ้นจากบ่อเข้าในไฮ่นาครับ ถืกแทงไหนครับ ฮะ ถือว่าได้หลายเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอพอเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ ฮะ ทางพี้ก็เสียงกบ ทางพุ้นก็เสียงงานบวชครับพี่น้อง แต่มื้อนี้เป็นมื้อตก ฝนตกมื้อแรกครับผม มื้อแรกอย่างสุดขีดเลยครับ เต็มที่เลย ไป เฮามาหา
ใส่นำกัน
เอ้า มันบ่ตายบ่เขียดอะ เดี๋ยวมันก็มา
เนี่ย กบล่ะ
กบอยู่ในนาป่ะ
เออ เห็นอยู่ ข่อยย่างลุยเข้าไป
แต่ว่าไฟเฮาบ่เห็น ไฟตัวนี้ บ่เห็นเลย เนี่ย แทบจะบ่เห็นเลยไฟ เออ ดึกๆ เซิงกันนี่จ้ะ
โอ้ย ให้ไป
เออ บ่ ดึกๆ นี่ เห็นหมูบลงนี่ได้สองตัวเลยนะ ประมาณจากไอ้เที่ยงคืนไปอ่ะ อยู่คิงนิ่งแล้วล่ะ หมูบตรงไหนได้ตรงนั้นเลย ไฟเฮาบ่เห็นนะ ไฟบ่เห็นหยังเลยนะ